สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ป้าปุ้มไป หาต้นไม้ที่ตลาดฟิตวิลเลจมาแล้ว
อันนี้มา
พอดีลุงเปียกชวนมาที่นี่นะคะ อยากจะมาชม สถานที่นี้เขาเรียกว่า บ้านโป่งวันวานใช่ไหมคะ เป็นอะไรคะ พิพิธภัณฑ์เหรอ เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ อันนี้เสียค่าเข้าไหมคะ
น่าจะสี่
จ่ายตรงไหนคะ
เดี๋ยวค่อยไปจ่าย
เดี๋ยวค่อยไปจ่าย ยังไม่รู้นะคะว่าเสียค่าเข้าเท่าไหร่ อันนี้มันเป็นโซน ลานจอดรถนะคะป้าปุ้มก็เข้ามาก่อนเนาะ มองไกลๆนั้นเห็นมีราง รางรถไฟนะคะ อุ้ย ที่เห็นต่อๆนี่ <laughs> นึกว่าเสา ปินโต <laughs> เห็นไหมคะ ปินโตข้าวนะคะเนี่ย นึกว่าเสาบ้าน อ๋อ ของเก่าเก็บนะคะ เป็นของเอกชนหรือเปล่าคะ
อืม
อ๋อ แสดงว่าเป็นคนที่เขาชอบ สะสมของเก่านะคะ อ้าว ใครเคยเห็นอะไรบ้าง นี่คือเดินขึ้นทางนี้ใช่ไหมคะ ขึ้นทางนี้ อันนี้นี่คือเดาได้เลยนะคะ โต๊ะนักเรียน เคยนั่งไหมคะ สมัยนู้น หรือโต๊ะคุณครู
โต๊ะครู
อันนะ น่าจะเป็นโต๊ะครูเนาะ สมัยโบราณนั้นเนี่ยไม้ดีนะ ทนมาก นี่สมัยสมัยก่อนนี่ป้าปุ้มเกลียดอย่างนี้มากเลย โต๊ะฝังมุก
โต๊ะมุก
ไม่ค่อยชอบ ของแต่ของสไตล์คนจีนนะ แต่เดี๋ยวนี้แบบ คือพออายุเปลี่ยนไปก็อายุเยอะก็จะแบบรสนิยมเปลี่ยนไป ระลึกถึงความหลังนะคะ โอ้ยนี่ใครใครทันเหรียญรูมั้งคะ
ผม
นี่ อ๋อป้าทันเหรียญรู
ไม่ได้ใช้
<laughs> คนโบราณนะคะ ทันเหรียญรู นี่แต่ป้าปุ้มทันเหรียญนี่อย่างนี้นะแบงค์เนี่ย คุ้นๆอยู่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแบงค์พัน แบงค์ร้อย อันนั้นโทรศัพท์อะไรคะโมโตโรล่าเหรอ รุ่นรุ่นกระดูกสุนัขอะใช่ไหมคะ ป๊าป๊า
อ๋อ
ใช่ไหม ทันใช้ไหม
ฉัน
ทันด้วยเหรอ โทรศัพท์รุ่นนั้นน่ะนะ
มือ ทัน มือถือรุ่นแรกอะ
เหรอ
นี่เป็นพิพิธภัณฑ์
โอ้ทันด้วย
เป็นมือถือเราเปิดมือถือเนี่ยเป็น รุ่นแรก
รุ่นแรกเลยใช่ไหม
ที่เขามีใช้แล้ว
เก้าอี้ไหว
นี่เคยเห็นว่าอย่างเงี้ย
เนี่ย เวลามันตีมันจะหลอนๆนิดนึง
รุ่นช้างนะ
เมื่อก่อนก็มีที่บ้าน
ปึ้ งปึ้ง
จะได้
ไปไหนอะขาย
นี่ดูฝั่งโน้นเลย ยเห็นไหมมีแบงค์แบงค์บาทหนึ่ง
จานชามเนี้ยเขาลงอะไรนะมันถึงได้ออกเป็นเงาเงาแบบนี้
นี่ลงมาข้างล่างมันเป็นเหรียญ
มุก
มุกเหรอ
อืมนะ อืม
จำไม่ได้โอ้เนี่ยเหมือนเคยเห็นนะ
เคยเห็นว่าแบงค์ร้อยแบบนี้
อืม
เนี่ยแบงค์กี่บาทเนี่ยวัน แบงค์หนึ่งบาท บอกย่าวันเคยเห็นแบงค์หนึ่งบาท
ช้อน เซรามิก ก็ทันอยู่นะเนี่ยถ้าเป็นรุ่น คุ้นไหม โอ้นั่นน่ะชามแบบนั้นน่ะ
นี่
ชามมังกร
นี่เคยเห็นว่าแบงค์ห้าสิบแต่ห้าสิบสตางค์
ชามชามลายมังกร นี่
เนี่ยเนี่ย
อันนี้อะไรนะเขาเรียกตะเกียงใช่ไหมคะ
อืม
ตะเกียงเนาะ
ที่บ้านมีอยู่อันนึง
นี่นี่พระก็มี
ไปไหนล่ะ
ก็อยู่ที่บ้าน
อยู่เหรอ
อยู่
มีไม้กางเขนด้วยนั่นน่ะเห็นไหม แต่ความอยู่
เนี่ยแต่ห้าสิบตังค์ไม่เคยเห็น
ข้างในนั้นน่าจะเป็นทองเหลืองเนี่ย
คือเคยเห็นครั้งหนึ่ง
เห็นไหมคะมีไม้กางเขนทองเหลืองด้วยนะ
แต่นี้
ใช่
เคยเห็น
นู่นเตารีดโบราณ
เหรียญห้าสิบตังค์มีแบงค์
ใช้ถ่าน บางอย่างก็เห็นนะบางอย่างก็ไม่เคยเห็นนะ อันนี้เปลือกหอยเนาะ
นี่
รุ่น
ให้ดูของวานดู นี่หอย นี่วานดูหอยยักษ์ดูไหม เคยเห็นหอยยักษ์ว่า ดูดิใหญ่ขนาดไหนที่วานเคยเห็นอ่ะ
เหล้าแม่โขง
นี่วานนี่ข้างล่างเรียกว่าเมืองอะไรลงมาอ่ะลงมาเดินมา
ชีวาส
นี่ข้างล่างเรียกเมืองอะไร
ลีเกิล
ตอนกลมๆ เนาะ เมืองของเขาด้วย
คุ้นตาแฮะ ชีวาสลีเกิลนี่เป็นเหล้ารุ่นเก่าไปแล้วเหรอคะ อย่างนั้น
ไม่ไม่เก่า
ไม่เก่าเหรอ
มีอยู่เลย
เอาใครไม่เคยเห็นแม่โขงขวดแบน
อ๋อของโรงพยาบาลก็มี
ขวดกลม ยังเต็มขวดอยู่เลยนะอุ้ยอันนี้ก็คุ้นๆนะในรุ่นนี้ วี โอ
ครับ
เหล้า วี โอ เคยเคยเคยเห็นไหม วี โอ คุ้นไหม
ไม่ได้ซื้อให้
ไหน
อืม
เขาเลือกเอง
ไม่มีไม่เคย
วีโอ
คือจ่ายตังค์อ่ะแต่ว่าจริงๆอ่ะ
หนูว่าหนูเคยเห็นนะ
อืม พวกนั้นเยอะแยะสมัยนั้น
นี่ลงมาข้างบนรู้ป่ะเลย
โอ้ยไอ้ขวดเล็กๆนี่เมื่อก่อนก็เคยเห็นนะป้าป้า
สมัยก่อนไม่มีคอมพิวเตอร์ถ้าจะพิมพ์หนังสือทำ
อืม
เคยมีป่ะเนี่ยคุ้นตามากเลย
ไงด้วย
อือฮึ
เนี่ย คุ้นมากเลย เคยเห็นตู้เย็นรุ่นเก่านี่ไหม หน้าตาทรงคล้ายๆ เอสเม็ก นะ
มี
เนี่ยคล้าย เอสเม็ก มากเลย
สมัยก่อนอะบ้านคุณตา
เนี่ย จะทรงแบบเนี้ย
นี่
อย่าบอกนะว่าอันเนี้ยซิงเกอร์
รถต่อแถวไปสามล้อถีบเลย
ฮะ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อ ตู้เย็นน้ำมันก๊าซอายุ เก้าสิบ ปี
เออ
ใช้น้ำมันก๊าซ
เคยใช้อืมเคยใช้
ถึงด้วยเหรอ เคยใช้ด้วย
ใช้ เคย
<laughs> เว้ย เราไม่ถึง
เคย
นี่ ใช้น้ำมันก๊าซตู้เย็น อ๋อ อันนั้นเหรอ
อืม
อันนั้นเป็นส่วนประกอบของเขาหรือเปล่า เนี่ยเนี่ยที่อยู่บนตู้เขาเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
มันคนละอัน
แล้วไป
นี่ก็เดินตรงนี้ขึ้นไปตรง
เคยใช้
เอ้า
นี้แล้วก็ลง
สามล้อนี่ยังยังมีเห็นทั่วไปจังหวัดนนท์ ยังมีอยู่นะ สามล้อถีบนะ
อันนี้ครับ
ไอ้ถาดไอ้ถาดเหล็กก็มีของเราเนี่ย โยน โยนอยู่ข้างบ้าน ตลกดี นี่
อะไรนะ
เตียง โต๊ะ เป็นโต๊ะ เป็นทั้งโต๊ะ เป็นทั้งเตียง
มันจะไม่ต้องเดินไปได้
เก้าอี้โยก
ตอนนี้ตรงนี้หาได้อยู่
อืม ใช่ นี่วันอาทิตย์นะคะเนี่ย คน คนน้อยมาก
คิดว่าจะมีคน
เออมีคนน้อยมาก ก็คือมีนะเนี่ย แต่เท่า เท่าที่เข้ามานี่ก็ มีอยู่แล้วคันหนึ่ง แล้วก็คันของป้าปุ้ม แล้วก็เพิ่งมีตามป้าปุ้มมาคันหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าคนรู้จักเยอะไหม เพราะมันอยู่ในซอยนะคะ มันไม่ได้อยู่แบบ ติดถนนใหญ่ไง มาดูของเก่านู่นพัดลมเพดาน โอ้ ข้างบนนี้อะไร เครื่องพิมพ์ดีด อยู่ข้างบนนี้เลย อ๋อ เขาจะเก็บไว้ข้างบนนี่ ที่เห็นตรงนี้เป็นจานสังกะสีหมดเลยนะ เห็นไหม แขวนข้างบน เครื่องพิมพ์ดีด แบบพยายามหาที่เก็บให้ได้เยอะที่สุดอะเนาะ อันนี้ก็หลอดไฟโบราณ ไป ต่อข้างในกันดีกว่า ไม่รู้ข้างในมีอะไร พื้นที่ใหญ่ไหมคะตรงนี้ ไม่แน่ใจเนาะ เราจะเลาะไปทางไหนดี เมื่อวานฝนตกนะสงสัย ตกหนัก พื้นมันจะแฉะๆนิดนึง อันนี้เห็นอะไรไหมเอ่ย โรงลิเก โรงลิเกนะ อ๋อมีกันไดให้ขึ้นเหรอ ขึ้นได้เหรอคะ ไหนป้าปุ้มลอง
ขึ้นไปเล่นลิเก
ขึ้นไปก็คือโรงลิเกนั่นแหละนะอ่ะลองขึ้นแป๊บนึง
อืม
อืม
ไอ้หินหาจากไหนวะ
เตียงตังลิเก มีหุ่นใส่ชุดลิเกมีอะไรบ้าง ไอ้นี่มันเป็นฝาปิดท่อระบายไงคะป๊า แต่ทำเป็นที่ปูทางเดินอย่างนี้ดีนะ ต้องขอเลาะอย่างนี้แหละ มัน
ตามแบบเข้าไป
ใช่ มันแฉะ อยู่ตรงกลางมันแฉะ น้ำจะท่วม มีมอเตอร์ไซค์เก่าด้วยนะคะน่ะ รุ่นสมัยเด็กแว้น
ลงมาไม่
เด็กแว้นโบราณ โอเค อันนั้นเหมือนรถรางเนาะ
หนึ่งสอง
ใช่ป่ะ คงเป็นรถรางใช่ไหม
ยิ้มด้วยมา
ไม่รู้
มองกล้อง
ไม่ใช่รถไฟ
รถราง
อืม อ่า
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ ทางนู้นเหรอ
อ๋อ
รถราง
หัวปั๊มน้ำมัน ใช่ไหม แก๊สโซ
ใช่
ไลน์ อะไรเอ่ย นี่รถอะไรอ่ะ
วางวางทำท่านี้ดิ
นะเราเดินจุดแก๊ส
อ๋อรถขนนมเหรอ
เออ
เหมือนเหมือนรถบรรทุกเล็ก
ไม่ไม่ ทำเสร็จแล้วอ่ะ
เออ
นี่อะไรคะ
ปั๊มน้ำมัน
แก๊สโซลิน
หนึ่งหันหน้ามาด้วย
ปั๊มน้ำมัน
ใช่ไหมเขาอ่านว่าแก๊สโซลินใช่ไหม
ปล่อย
อืม ปั๊มน้ำมัน
องค์การอะไรอ่ะ
ปล่อย
ทางนู้นก่อนก็ได้ถ้างั้น
พี่มา
รู้ยังเออ
ไม่เป็นไร
พี่มาด้วยดิ
ตามไป ดูมอเตอร์ไซค์โบราณ
หนึ่งสอง
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ยามาฮ่า
อ่านสิ Special อ๋อ ข้างบนเขียนคำว่า Special ใช่ไหม
วาต่อย
อืม
ยามาฮ่า
อืม
มาจัดท่าให้แล้วนิ่งๆไว้
อืม เจ้าของรถคันนี้ยังอยู่ไหม
มองหน้า
<laughs> ต้องขออนุญาตหน่อยนะ
อืม
จบเข้าไปหนึ่งสอง
นี่ สมัยก่อนไม่ทันใช้ ไอหัว ไอหัวปั๊มน้ำ
เคยเห็น
นี่ มาที่ใช้มือโยก นี่
ทีวีมีปุ่มทีวี
เคยเห็น โอ้โห เหล็กทั้งดุ้น หนักมาก ปั๊มน้ำมือโยกนะคะ หัวอาปาเช่นี่สมัยก่อนก็เห็นบ่อยนะ
มี
นะ
เคยเห็น
เห็นอยู่นะ
ถังนี่เคยเห็นป่ะ
เออ ไม่เคยเห็น
โอ้ เห็นประจำ
ถังถังน้ำมันใช่ไหม
อืม ติดรถจี๊ป
เป็นเหล็กนะ มันเป็นเหล็กใช่นะ
ถูกต้อง ถังน้ำมัน
ยกสิ
เคยยกสมัยก่อนไม่หนักหรอก
ท่าทาง ไม่หนักหรอ
ไม่มีน้ำมันก็ไม่หนัก
ทรงเหมือนมันจะหนักเอาไง โอ้ย ช้างไม้คู่นี้ก็เมื่อก่อนก็เคยเห็นนะ นี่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  เนี่ย อ้าว ใครอยากจะ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งมีสีสุขจะนั่งอันไหนดีคะ เก้าอี้ เป็นเก้าอี้นั่งรอรถ รถไฟหรือเปล่า <laughs> ฮะ
ไม่รู้
นี
อัน่นี้ไม่เคยเห็น
อันนี้เมื่อก่อนขายขนมจีบซาลาเปาหรือเปล่า แบบมีที่แบบ
เต้าหวย
ใช่เหรอ ขออนุญาต <laughs> ขออนุญาตนะคะ โอ้โห เหมือน เหมือนซึ้งแบบสำหรับอุ่น ซาลาปงซาลาเปาอะไรสมัยก่อนอ่ะ
ใช่
เนี่ย เพราะว่ามันมี ไอ้จุดตรงนั้นน่าจะเอาไว้ใส่ถ่านแบกไป
ถูกต้อง
อือหือ อันนี้เรียกปั๊มหลอดใช่ไหม
ใช่
อ่า ปั๊มหลอดเนาะ มอเตอร์ไซค์เด็ก นี่ต่อยมวย อันนี้อะไร พัดลม ของเล่นโบราณ โอ้ ทีวีโบราณ นี่ ทีวีจอ จอนูนนะ ไม่ใช่จอแบน สมัยโบราณ อันนี้เขาเรียกรถอะไรอ่ะ แต่เขาใส่เป็นแบบ
รถสองแถวสองแถวเลนราง
รถ รถโดยสาร รถโดยสารใช่ไหม มันไม่ใช่รถขนนมใช่ไหม
อืม ใช่
พอดีเขาเอา เอาถังนมใส่ไว้ เราก็นึกว่ารถขนนม
รถสองแถว
ไม่ใช่รถต๊อกแต๊กนะ
อืม
โอ้โห แบบดูดิ
สองแถวรุ่นเก่า เอาไปบูรณะ
จริงๆเอาไปทำใหม่ก็ยังสวยนะ
เออเอาไปบูรณะ
จริงๆนะ ไอรายการอะไรที่เราเคยดูเมื่อก่อนที่ต่างชาติที่ชอบเอาของเก่ามา มาปรับบูรณะ ทำใหม่ก็สวยเลย อันนั้นห้องอะไรอะ เขาล็อกกุญแจไว้นะ ไป ออกจากลานจอดรถแล้วนะ เราจะดูตั้งแต่หัวนู่นก่อนหรือว่ายังไง นี่คือทางเข้ามานะคะ
เดินไปดูใช่ไหม
แล้วงั้นเราเดินทางหัว หัวห้องทางเข้าก่อนแล้วกัน นี่เขาจะแบ่งโซนซ้ายโซนขวานะคะ ถ้าทำเป็นห้อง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 เนาะ ดูสิ เอาใครที่มาเที่ยวราชบุรีไม่เคยมาเที่ยวบ้านโป่งวันวานป้าปุ้มแนะนำนะ มารื้อฟื้น ความทรงจำ ยุคอะไรคะเนี่ย ยุคก่อนป้าปุ้มก็มีนะ ยุคเก้าสิบ มีอะไรเข้ามาก็นี่นะ ซ้ายขวาหน้าหลัง มาดูจักรเย็บผ้ากันดีกว่า
เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์
<laughs> เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ โอเค นี่ จริงๆของเก่านี่เขาก็ดูมีแบบคุณค่าเนาะ เนี่ยสมัยก่อนเห็นนะ แจกันแบบเนี้ย คุ้นตามากเลย แจกันสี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 เนี่ยทำจากแก้วเนี่ย นู่นเลยไอ้ตู้ ไอ้ตู้บิดไข่นี่ป้าปุ้มก็ทันเนี่ย สมัยเด็กๆก็ชอบมากเลย ไปหยอดเหรียญแล้วก็บิดบิดไข่มาเนาะ ได้
ปีใหม่
ชอบได้เป็นไอ้ถั่วลิสงอะที่บิดเขาแกะออกมาแล้วเป็นเม็ดถั่วลิสงเคลือบอะ นี่นะ โอ้โห อุ้ยอันนี้ป้าปุ้มเคยใช้นะ จะบอกให้ นี่ อ่า ไอ้แครี แครีนอะไรเนี่ย โล โลชั่นเนี่ย ขวดเนี่ยเคยใช้นะคะ นี่ นี่คุ้นหมดเลยนี่ นี่ นีเวียรุ่นนี้นี่ ตายตาย อุ้ย เจ้าพร เจ้าพร เจ้าพรกระปุกนี้ก็ทันนะคะเนี่ย นี่ คุ้นหมดเลย ดูแป้งแอปซอฟบาร์ใช่ไหม ใช่ไหม ทันนะจ๊ะ อุ้ย ของทันทันทั้งนั้นเลยเนี่ย แครอล แครอลนี่ แชมพูสระผมนี่ สมัยก่อนนี่ฮิตมาก นี่ แฟซ่า เอ๊ะ ปัจจุบันยังขายอยู่ไหมแฟซ่า
ไม่อยู่
อู้ของคุ้นเคย ไปแล้ว นี่ลิปสติก ลิปมัน โอ้เนี่ย ใช่เลยเมื่อก่อนก็เคยใช้เนี่ย ซื้อหนึ่งแถมสองเนี่ย นั่น กวนอิมสครับก็มา เคยใช้นะคะ มีอะไรอีก พูดง่ายๆว่าเนี่ยรุ่นป้าปุ้มเลยล่ะ เนี่ย หวีเสนียดครับ หวีเสนียด สางเหานะคะ นี่มาหมด ของคุ้นเคยทั้งนั้น ดู อันนี้ไม่ทันนะคะ แผ่นเสียง แผ่นเสียงนี่ต้องรุ่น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 ลุงเปียกแล้ว แต่ของพวกนี้บางทีไปเห็นอยู่ในตู้บ้านคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าทั้งหลายนะ เคยเห็นนะคะ โอเค โอ้ยเห็นในนี้รู้เลย ก๋วยจั๊บใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม เนี่ย ก๋วยจั๊บแน่นอนเลย ลูกก๋วยเตี๋ยว นี่อะไร โอ้โห อันนี้ อันนี้ อันนี้รุ่นใหม่แน่นอน สงสัยจะไม่เก่าจัดนี่ นะ พระพิฆเนศนี่ โอ้โห ทัพพีทองเหลืองใช่เลยนะคะ อันนี้ก็เคยเห็นอยู่นะ เนี่ย ไปเห็นที่บ้านใครนะ จำไม่ได้อะ โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย เหมือนหม้อตะเกียง มีก๊อกด้วยนะคะ ไม่ทัน อันนี้เก่ากว่า อันนี้ก็จะเป็นพระเครื่องนะคะ อือหือ อื้อหือ บานพับประตูก็มา อืม ของเก่า มีคุณค่า และมีราคา อันนี้อะไรคะ ธนาคารนครหลวงไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย โอ้ย ชุดพนักงานนะคะ อะไรเนี่ย เครื่องพิมพ์ดีด โอ้โห รุ่นนี้ไม่ทันนะคะ ทรงหน้าตาอย่างนี้ไม่ทันนะคะ ป้าปุ้มจะทันรุ่นโอลิมเปียนะ ส่วนถัดไป สงสัยต้องเดินไวๆแล้วค่ะ ไม่รู้มันสถานที่เขาใหญ่ไหมเนาะ นี่ พามาดูธนาคารนะคะ ธนาคาร ธนาคาร อืม อันนี้เครื่องนับแบงค์ อันนั้นไม่รู้นะคะ <laughs> ปะปุ้มไม่ทัน เนี่ยพิมพ์ดีด โอ้โห เก่าจริง เก่าจริง อันนั้นถัดไป ฝั่งตรงข้าม เดินแบบซิกแซกดีไหมอะ นี่อะไรคะ แบงค์เหรอ อ๋อ สลากกินแบ่งใช่ไหมเนี่ย ใช่ใช่ใช่ สลากกินแบ่งแบบโบราณ นี่ถ้วย รุ่นม้วนเทปป้าปุ้มยังทันนะคะ เก็บอยู่ที่บ้านนู้น บ้าน บ้านเดิมหนุนบ้านนนท์ แต่ว่าจะเป็นเพลงสมัยใหม่ โอ้ นาฬิกา ยังทำงานนะคะ ติ๊กตอก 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 ได้ยินไหมเอ่ย เสียงนาฬิกา นาฬิกาโบราณ ชามตาไก่ของแท้ อืม ชามตาไก่ ชุดชานะคะ ชุดกาน้ำชา ของจีนนะคะ อ่ะ ไปตรงนู้นต่อ ก็จะซิกแซกไป เดี๋ยวตรงนี้ก่อน คล้ายๆกัน ชุดกาน้ำชา ถ้วยชามจีนโบราณนะคะ ภาพเก่าๆ พวกเอลวิส เพสลีย์ก็มี อันนี้น่าจะเป็นเครื่องเสียงนะคะ คุ้นๆอยู่ คุ้นๆ ของโซนี่นะคะ โอเค คุ้นๆ คุ้นๆ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียง ถาดโบราณ ทีวี พัดลม ข้างล่างนี่อะไร อ๋อ นี่ก็ทีวีเหมือนกันนะคะ โอ้ย โตชิบ้า เห็นไหมคะ เครื่องไม่ใหญ่นะ เครื่องเล็กๆเนาะ นี่ถ้าเป็นสมัยโบราณนี่ ทีวีขนาดนี้นี่คงเป็นที่ฮือฮาเนาะ มันอันเล็กๆอ่ะ นี่สมัยนั้นก็คือจะเป็นอย่างนี้ เมื่อก่อนที่บ้านคุณย่าป้าปุ้มมีนะนี่ ขาตั้งสี่ขาแบบเนี้ย แต่คนต่างจังหวัดไม่ค่อย ไม่ค่อยดูทีวีนะ สองทุ่มหลับแล้ว นี่รถขายของ อ๋อ เป็นรถขายผลไม้ แต่เป็นแบบ ดูไกลๆ ทรงไม้ ขายผลไม้ เปิบข้าวยนของเก่าเล่าความหลัง อ๋อ ลุงเปียกไปสัมภาษณ์คนดูแล <laughs> คุยเรื่องอะไรกัน อ่า ร้านตัดผม ดีเกษาดีนะคะ เนี่ยแนวแนวร้านตัดผมก็จะเป็นกระจกสีๆแบบเนี้ย นี่ต้องมีไอ้อย่างนี้ด้วยนะ ไอ้ไอ้ลูกหมุนๆนี่ อืม ร้านตัดผมนะคะ สวัสดีค่ะ จะเห็นป้าปุ้มในกระจกนะคะ อย่าตกใจ โอ้ กระจก กระจก อืม อุ้ยแป้งรุ่นนี้สมัยก่อนหอมมากเลยเนี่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 ย ยี่ห้ออะไรนะเนี่ยป้าปุ้มอ่านก่อน เมื่อก่อนก็ซื้อใช้ประจำเลย มันหอม ส สปริงซอง อืม ใช่แล้ว ใครทันแป้งสปริงซองบ้างเอ่ย หอมมาก ใช้ประจำเลย อือหือ นี่ อบผมนะคะ อบลมร้อน นี่ เก้าอี้ตัดผม นี่ ไอ้เจ้าไข่ เจ้าบิดไข่เนี่ย โอ้โห ตายแล้ว คิดถึง เนี่ย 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 จะใส่เหรียญเข้าไปนะ บิดนี่ไง โอ้ มีเหรียญค้างอยู่ในนี้ด้วย ใครเอาเหรียญใส่ แล้วไอ้ไข่ก็จะออกรูนี้นะ ดูดิ สมัยเด็กก็ชอบมากเลยอ่ะ ชอบไปบิด นี่ แป้ง แป้งน่ารัก นี่ปัจจุบันยังขายอยู่หรือเปล่านะ ป้าปุ้มไม่แน่ใจ เนี่ยรุ่น รุ่นป้าปุ้มเลยเหรอ น่ารักนะ ทำร้านตกแต่ง ของเก่า นี่ลูกค้าเฝ้าอยู่หน้าร้านเหรอ หรือเจ้าของร้าน อันนี้อะไรคะ โอ้ยนี่ห้องเรียน กระดานดำ
อย่างนั้นผมว่าแบบถ้าไม่ไม่รักจริงนะอย่างนั้น
โต๊ะเรียนใครเคยนั่งมั่ง นี่ป้าปุ้มทันนะ โอ้ยสมัยก่อนนี่โต๊ะอย่างนี้เลยนะ ไม้แน่นๆอย่างนี้เลยนี่นี่นี่ ปัจจุบันนี่แบบเบาๆ นี่โอ้โห สมัยก่อนนี้เลยนี่ เก้าอี้อย่างหนักเลยนี่ แต่ปุ้มจะมานั่งเรียนหนังสือนะคะ คุณครูยังไม่มานะคะ ตู้นู่น ไอ้เจ้าคิตตี้นั่นก็คุ้นมากเลยอะ Hello Kitty มันคืออะไรนะ จำไม่ได้ นั่นน่ะ กบเหลาดินสอ อุ้ย กล่องข้าวนี่ ตายแล้ว ทันนะนี่ นี่ นี่ นี่
เดียวเลิก
กล่องข้าวอลูมิเนียมใครทันมั่ง
อ๋อแล้ว
เอ๊ะ สมัยก่อนมีแล้วเก็บไปไหนหมดนะ
ที่
ขอเก็บโต๊ะโต๊ะนักเรียนกันนะคะ
มีนา
เรียนแล้วต้องเก็บเก้าอี้นะคะ
วันธรรมดาก็แน่น วันพุธไม่มีคน
เนี่ย
แล้ว
เมื่อก่อนมีนะ
ใช่
ป้าปุ้มมีนะเนี่ย
แต่ว่าวันพุธไม่มีคน
เนี่ย
ร้านอื่นก็พลอยไม่มีด้วย
มันจะเป็นตัวล็อกกล่องด้วยนะเนี่ยฝาอลูมิเนียม
เพราะว่าคนไม่มา คนมาจะมาก็
ตัวกล่องก็อลูมิเนียม
ติดอยู่ร้านมีนาไง
ใส่ข้าวตรงนี้ช่องนี้ใส่ข้าว
ไปร้านอื่น
ตรงนี้ใส่กับเนี่ย
ก็ไม่ไป
แบ่งเป็นสองช่องนะคะ
ผมไม่เคยไป
แล้วก็ใส่เสร็จก็ล็อกเนี่ย
ทานน้ำสวย
เมื่อก่อนมีอะหายไป
ก็ร้าน
ก็คือคือมีคนอ่ะแต่ว่าสู้มีนาไม่ได้ได้
ไหนหมดแล้วอะ คิดถึงจังเลย เสียดาย
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
มีแล้วไม่รู้จักเก็บ
หนึ่งคือหนึ่งคือเขาตกแต่งดี
ไม่รู้ไปไหนหมด
แล้วเขาปรับปรุงอยู่ตลอด
คุณหมอสวยใช่ไหม
นะปรับปรุงก็คือมีที่พักคนไปนั่งนั่งนอนนอนทำอะไรได้
ปะเดี๋ยวพาไปดูต่อ อุ๊ย
นะแล้วก็รู้สึกแบบมันผ่อนคลาย
เอาอะไรเนี่ยอาโคโม คุ้นๆ
ถามกาแฟเขาก็
แปรงสีฟันเหรอ
ไม่มีอะไรพิเศษ
ยังอยู่ในแผงอยู่เลยนะ
ธรรมดา
คุ้นอีกแล้ว
แต่
ชอบไป
นี่ไอ้ทรงนี้ก็คุ้นนี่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 
แต่ มันร่มรื่น คือแต่อยากให้ดีอะผม
นี่ก็กล่องข้าวเหมือนกันนะคะ มันจะมีชั้นอยู่ตรงนี้
เอามาดู เป็นที่นั่ง
ชั้นอยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่ก็ใส่ข้าว
ไปเล่นได้เล่นได้ก็กิน
นี่ ทันหมดเลย
ติดกันมันก็สวยนะที่ที่มีเขามีช้าสะพานงามนะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวไปต่อ
ร้านหนึ่งก็ร้าน
จะอยู่นานเจาะ
อันนี้นะคะ
บางบางบางคนมาก็
ค่าเข้าชมนะคะ
เดี๋ยวนี้ พวกชอบถ่ายรูปอะเยอะ
ผู้ใหญ่
มานี่ก็ถ่ายแต่ส่วนใหญ่อะถ้าเป็นวัยรุ่นมันจะแบบ
คนละ สี่สิบ ผู้น้อยนี่คือเด็กใช่ไหม <laughs> คนละยี่สิบเนอะ
ไปร้านที่เป็นเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
พวกคาเฟ่
นี่
แต่ว่า
พวกอะไร
เปิดเสาร์อาทิตย์นะคะ
พวกพวกที่ ถ่ายรูปเล่นเล่นพวกถ่ายรูปจับชุดถ่ายรูปนี่ก็จะมา
แล้วก็วันหยุดราชการเปิดสิบโมงเช้าปิดหกโมงเย็นนะคะ
เพราะว่ามัน
นี่ป้าปุ้มพามาดู อู้นี่โทรศัพท์
โอ้ย ถ่ายตรงไหนก็สบายมันมีมุมให้ถ่ายเยอะ
โทรศัพท์โบราณ
ไม่ไม่มีเบื่อเพราะพวกนี้ก็มาอ่ะวันนี้ถ่ายตรงนี้วันนี้ตรงนี้
นี่ป้าปุ้มชอบที่นอน เตียงโบราณนะคะ ขออนุญาต
เพราะเพราะเดี๋ยวนี้ร้านกาแฟบางทีบางทีแบบ
เข้าไปได้เลยค่ะเข้าไปได้เลยค่ะ
นี่
ห้ามเปลี่ยนชุด
เตียงโบราณ
บอกคุณมาถ้าคุณเปลี่ยนชุดไม่ให้เข้าร้านเพราะว่า
สมัยก่อนนี่ป้าปุ้มมองนี่ชอบมากเลยนะ
ที่แกเล่นไปร้านกาแฟแล้วยึด
แบบว่าอารมณ์ว่าอยากจะมีแต่ไม่มีเงินซื้อนะคะ
พอถ่าย เซตนี้เสร็จแล้วไปเปลี่ยนชุดมาถ่ายเซต
เขาเรียกเตียงเจ้าหญิง
อย่างเงี้ยคลิปถ่ายรูปอ่ะ
ไม่ไม่ของของของห้างนี้เหรอ
<laughs> ป้าปุ้มจะเรียกเตียงเจ้าหญิงนะคะ คือนอนแล้วคงมีความสุขอะสมัยก่อนอะ
ไอ้เมืองโบราณก็ไม่ให้
เออ แล้วรูปดูรูปทรงค่ะนะคะ
ห้ามเปลี่ยนชุด
เขาใช่ไหมคะ
เนี่ย
เออ
เขาจะมีระบายผ้าลูกไม้นะคะ
ไม่แบบเราไปเนี่ยเราไปเที่ยวแล้ว พอมีคนไปถ่ายรูปมีนางแบบเนี่ยนางแบบไปไปไปเปลี่ยนชุดมาใหม่เขา
ถ้ามีตรงนี้อีก อันนี้เขาคงเอาออกไปนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะมองไม่เห็น
ไล่ เออ
เนี่ย
ผมว่าเขาไม่ฉลาดเพราะว่าไอ้พวกนี้มาถ่าย
บางบาง บางอันที่ป้าปุ้มเห็นก็จะมีระบายเป็นผ้ามุ้งนะคะปิด
รูปออกไปกระจายโปรโมท
ปิดรอบเตียง
ถ่ายรูปใช่ไหมเออใช่เขาเห็นสวยเขาก็อยากมากัน
โอ้ ย อยากได้มากสมัยก่อน
อ่าอ่า
มาอย่างน้อยเนี่ยยิ่งยิ่งเมืองโบราณเมือง
อันนี้เป็นเครื่องเบญจรงค์นะคะเนี่ย
มาอย่างน้อยคุณก็เสียค่าเข้าเสียค่ากินอยู่แล้วไม่มีทางอ่ะไปเดินตรงนู้นเลย
เพ้นเป็นอ่า
ใช้ที่สมุนราคานะ
ทั้ง อยู่แล้ว ฮะใช่
รูปรอห้านะคะกับ
ถ้าเข้าก็หลายตังค์อยู่นะ
แพง
มเหสี
เพราะมันใหญ่โตโอฬารแล้ว
นี่
ก็อย่างนั้น แต่ว่าพอสร้างก็หลังนี้มันก็
ของเก่าเก็บ นี่หมวกโบราณ
คือว่า คุณสร้างมา
แขวนอยู่นี่นะ
เพื่อให้คนเข้า
ไม้เท้า
ถ้า ไปถ่ายรูปแล้วชวนคนที่มาไม่มาคนวิ่งมา
อันนี้คือที่ตบ ที่นอนนี่
เพื่อถ่ายรูปแล้วสวยก็เลย
เป็นหวาย ไว้ตบฝุ่นที่นอนนะคะ เวลาเรา
พอถ่ายรูปแล้ว อีกหน่อยไม่ถ่ายแล้วคนไม่ต้องมา
จัดที่นอนแล้วตบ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 ให้ฝุ่น
ตรงเนี้ยค่ะไปที่ไหน
ตบผ้านวมตบอะไรอย่างงี้
มันสวยที่ไหนที่ไหน
นี่มาเที่ยวกันเยอะๆนะป้าปุ้มแนะนำนี่ถ้าใครอยู่รุ่นเดียวกับป้าปุ้มหรือว่ามากกว่านะ
คือ ไม่ไม่ถ่าย ก็มีคนอื่น
เอารุ่นรุ่นรุ่นเด็กๆก็ดูได้นะ พา
เพราะเรา
คุณลูกคุณหลานมาดูนะคะนี่
ไม่ต้องให้คุณมาทุกวันทุกครั้ง
มันเป็นความงดงามนะคะ นี่ อย่างไม้แกะสลักนี่ก็
ก็เข้าพวกพวก ไปโปรโมทตามพวกนี้แหละ
อุ้ยสมัยก่อนป้าปุ้มก็เห็นเยอะนะ
คือเราไม่ไม่ถึงกับต้องโอ้ตั้งหน้าตั้งตาโปรโมทเพียงแต่
นี่กรอบไม้
เห็นคุณบอก
ลงไว้ให้มัน
ว่ามาถ่าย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 คลิปแล้ววันหลังก็มาก็คิดราคาธรรมดา
นี่เชิงตะเกียง นี่
ที่สิบบาท
นาฬิกา เอ้ยไม่ใช่นาฬิกาโทรศัพท์
เออ
เป็นหิน
คุณจะอยู่เป็นชั่วโมง
เป็นหินนะคะ
นั่นแหละ
หินอ่อนนะ
นี่คนคนรู้ไหมก็ไม่รู้ไง
นี่นาฬิกาหินอ่อนนะคะเคยเห็นไหมเอ่ย
ก็ไม่รู้ว่าเราอนุญาต
สวยนะ คลาสสิกด้วย
เราเราก็บอกว่าตอนนี้ช่วงนี้เราไม่ไม่ไม่คิดอะไรเราก็ลง่ไปเขาถ่ายได้
นี่อะไร นี ชุดนี้
รู้ถ้ามีคนมาถ่ายใช่ไหม
เมื่อก่อนเขาจะใส่อะไรนะคะ พวกน้ำอบ
ขอเข้ารูป
ใช่ไหม
ขอสักรูปสองรูป ไม่ให้มาโปรโมท
ตู้ไม้นะคะเป็นตู้ไม้
พอเราลงปั๊บเราบอกเออ
นี่
มาถ่ายได้ ไม่เสียค่ารถ เสียค่าเข้า
น่าจะเป็นไม้สักนะคะ
อย่างเงี้ย
เห็นไหม
คนมันมันเริ่มเห็นปั๊บมันก็เออมา
โอ้ สวย
พอมาเยอะๆถ้าเรารับไม่ไหวเราก็
ไปละ
ต้องคิดแหละอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือมาเยอะๆ
เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในต่อนะคะ
แล้วมาวุ่นวายกับแขกเราเราก็ต้อง มีมาตรการเพิ่ม